สวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
สวัสดีครับน้ำมนต์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะมื้อนี้ ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้ำมนต์เนาะค่ะ เป็นคลิปแรกและก็คลิปสุดท้ายของงวดวันที่1เมษายน
จ้า
2567 ค่ะ ได้ยินว่าน้ำมนต์นี่ฝันแล้วว่าสั่นฝันมื้อใดน้ำมนต์
ฝันวันที่29นี่แหละจ้า
ฝันวันที่29เนาะ
จ้า
ฝันมาจังไดนอ
ฝันว่าพ่อแม่ที่ตายไปแล้วนั่นเพิ่นมาหา เพิ่นมาแล้วเพิ่นมายืนอยู่ท้ายรถนี่แหละ มาสามคนเพิ่นผู้เฒ่า
ค่ะ
แต่ย่านั่นยืนอยู่ท้ายรถว่าจับรถคันนี้ว่า โอ๊ยรถคันนี้มวนมันหวงแห้งได้ว่าซั่นก็เลยพากันย่างไปเมืองท้ายรถ เลขท้ายรถเจ้าของก็4918
4918
จ้าให้เอาถ่ายมันเอาเด้อ
ให้เอาถ่ายเอา
4918
จ้า4918จังว่า
แต่เพิ่นตัดเหรียญเอาเนาะ
ไปตัดเลนเอา
ครับ
ทั้งอันย่านั่นเพิ่นว่าเพิ่นไปยืนค้ำอยู่หันนั่นว่าโอ้ยนี่ล่ะคันสิเอาตัวนี้เด้อนางเอ้ยรถคันนี้มันจังสิได้อยู่นำมึงว่าซั่นเพิ่นบอกจังซี่
อืมเป็นจังไดคือว่าแนวนั้น
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นว่าให้ซื้อเลขท้ายรถเจ้าของ
ให้ซื้อเลขท้ายรถเจ้าของมาบอกเลย
แม่นย่างมาบอกเลยมาบอกแล้วก็ค้ำท้ายรถเลยย่างมึงท้ายรถเลย
ค่ะ ปู่ย่า
ปู่ย่าเสียไปแล้ว
เสียไปเบิดแล้วทั้งสาม
เสียไปแล้วทั้งสามแม่ก็เสียแล้ว
แม่ก็เสีย ปู่ก็เสียย่าก็เสีย
จ้า
แต่ฝันเห็นเพิ่นทั้งสาม
แม่น จ้า
มาหา
เพิ่นมานำกันสามคนเพิ่น
มานี่มายืนอยู่ท้ายรถเบิดทุกคนเลยบ่
เพิ่นก็ย่างป่วนๆเปลี่ยนนี่แต่ย่านั่นไปยืนอยู่ท้ายรถคนเดียว ยืนค้ำท้ายรถเลยย่านั่น
ค่ะ
รถคันนี้นี่มันสิอยู่ในอีมนเด้อว่าซำนี่ล่ะ
อืม
ย่านั่นบาดเพิ่นก็บ่ว่าหยังอีกให้เอาตัวนี้ล่ะรถคันนี้มันเป็นรถหักรถหวงของอีมนว่าซั่น
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นก็เว้าแล้วบาดเพิ่นก็ไปเบิดทั้งสามคนเพิ่นเลย
ไปเบิดทั้งสาม
แม่นก็
อืม
คือว่าล่ะเนาะคนตายไปแล้ว
ค่ะ
เอื้อก็สิว่าจังซี่แหล้ว คนตายอันสามคนมันบ่
ค่ะ
030แล้วก็ผู้เฒ่าหนึ่งเอื้อก็เลยไปว่า930
930 ถ้าเว้าถึงว่าถ้าให้ตีจากฝัน
แม่น แม่น
น้ำมนต์ให้มาสามตัว 930
สาม แม่น
930เนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำมนต์ให้มาตีจากฝัน แต่ว่าป้ายทะเบียนรถนี่
4918ไปตัดเอา
4918
แม่น
ไปตัดเลนเอาเนาะ
ไปตัดเลนเอาจ้า
ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิงป้ายทะเบียนรถ
จ้า
ของน้ำมนต์เนาะค่ะที่ว่า ผู้เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว มายืนค้ำแล้วก็บอกว่าให้ซื้อเอาตัวนี้
แม่น จ้า
ค่ะ ไป
ไป
เดี๋ยวพาไปเบิ่งเลข
จ้ะ
ท้ายรถน้ำมนต์ที่เพิ่นฝันว่า
ตามมาเมืองเด็กถ่ายรถน้ำมนต์เด้อ
ยามาสี่บอก นี่4918
นี่ละจ้ะ
4918สาแก้วเนาะท่านผู้ชม
ถ่ายรถตาแก้ว
4918เนาะค่ะเป็นเลขทะเบียนรถที่น้ำมนต์เพิ่นฝันว่ายาเพิ่น
นั่น ครับ
มาสี่บอกเนาะค่ะ มายืนอยู่ ยืนจับจังไดคะน้ำมนต์
ก็ยืนจับไปเสร็จแล้วนี่นะรถคันนี้นะมันสิได้อยู่ในอีมนนี่เห็นไหม
อืม
ซื้อเอาเด้อถ่ายมันเห็นไหม
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าซ้ำนี่แหละเพิ่นกับบานเพิ่นก็ไปสามคนเพิ่นเลยไปพร้อมกันเลยบาด
อืม
โอ้ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะน้ำมนต์เนาะค่ะ
จ้า
4918 4918 ตัด
จ้า
เป็น
เหรียญเนาะครับเนาะ FC ตัดเหรียญครับ
ตัดเลนเอาเลนหน้าเลนหลังเอาเด้อจ้า
ครับ ให้เพิ่นไปตัดเหรียญเอาเนาะเลข
ค่ะ
จ้า
4ตัว
เป็นแนวทางเนาะค่ะที่น้ำมนต์เพิ่นฝันคืนวันที่29เนาะ
ครับ ครับ
จ้า
ค่ะ แล้วเพิ่นก็มาเว้า
ครับ
29
สู่ฟังค่ะ
จ้า
ก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้ำมนต์เบิดสุขูสุขคนค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่1เมษายน2567นี่ค่ะ น้ำมนต์มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่จ้าบ่มีหยังแหละจ้าบ่ที่แต่จำเนี่ยฝันมันบ่ยาวค่ะฝันแล้วก็ฝันขอนสิแจ้งอะจ้า
ฝันบ่ยาวเนาะฝันว่า ญาติที่เสียไปแล้ว ครับฝันว่าญาติที่เสียไปแล้วมาหา
จ้า
มาเล่นนำมาบอก เลขบอกเบอร์มาให้โชคให้ลาภเพิ่นว่า
ค่ะ
แม่นจ้า
หลังจากให้แล้วก็ไปเลย
เพิ่นก็ไปเลยทั้งสามคนหมดเลย
บ่เห็นเลยหาย
ค่ะ
บ่บอกว่าไปเลยบ่บอกว่าไปเด้อลูกบ่บอกเลยไปเลย
ลับไปเลย
โอ
บัดนี้
หลังจากบอกแล้วก็
้
ไปเลยจ้าจ้า
ไปเลย
ค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นแนวทางครับผมนี่ก็เป็นแนวทาง
ค่ะก็
ของน้ำมนต์ในคลิปนี้นะครับเนาะก็ให้ FC เอาไปพิจารณาเอากับผมตัดเหรียญเอานะครับเนาะ FC
จ้า
สาวนิ้งจะตีเอาจากความฝันบอกสาวนิ้งจะเอาเป็นป้ายทะเบียนรถของน้ำมนต์4 ตัวนี้เลย
น้ำมนต์เพิ่นตีให้แล้วค่ะ930ค่ะตีจากความฝันเนาะค่ะ
เอาตัวนี้เลยนะครับเนาะ
แล้วก็ป้ายทะเบียนรถค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณน้ำมนต์ได้หลายค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้ำมนต์ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้ำมนต์ครับ
น้ำมนต์นี่เพิ่นฝันว่าผีปู่ผีย่า แล้วก็ผีแม่เนาะค่ะมาหาสามคนนี่ได้เสียชีวิตไปเบิดแล้วเพิ่นว่าจังไดจะมาฝันเกี่ยวว่ามาหาเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ มายางนำบริเวณบ้านเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าผีแม่เพิ่นนี่ย่างไปจับท้ายรถเพิ่นเนาะค่ะ เป็นรถยนต์เนาะค่ะ เป็นรถยนต์ไปจับอยู่ท้ายรถยนต์แล้วก็เว้าว่ามึงซื้อเอาเด้อมนเลขนี่ นี่ละมันสิออก ทะเบียนรถมึงนี่ละเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะ น้ำมนต์เพิ่นก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ เป็นเลข3โตวเนาะค่ะ เลขตีจากฝัน930 930 ผู้เฒ่านี่น้ำเก่าเพิ่นว่าค่ะสามคนเพิ่นก็ตีเป็น3เนาะค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้ว เพิ่นก็เลยให้เป็น0ค่ะ เป็น930ค่ะ เลขตีจากฝัน4918 4918นี่เป็นเลขทะเบียนรถยนต์เนาะค่ะ น้ามนต์นี่เพิ่นว่าไปตัดเลนเอาค่ะท่านผู้ชม4918เลข4โตตัดเลนเอาเนาะค่ะเพิ่นว่า คิดว่าทะเบียนรถน่าสิมาเพิ่นว่าค่ะในความฝันของเพิ่นเนาะค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้ำมนต์ค่ะในงวดวันที่1เมษายน2567นี้ ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกับน้ำมนต์เบิดสุขสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะตัดนำกับนำหมุนนำกันไว้ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ